สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาส่องตูดชะนีตัวหนึ่งนะคะ <laughs> เขาเป็นใครอยากรู้คนนั้นว่าเป็นใคร ถ้าไม่กดไลค์ไม่ repost เราไม่อยากบอกอ้ายจะไม่เห็นหน้าไปโน่นก่อน
เมามอย
ถ้าเพื่อนๆไม่ไลค์เราไม่ให้เห็นหน้านะคะ ให้เราเห็นแค่ตูดนะคะ
เออ
ดูท้ายทอยอย่าเพิ่งดิ้นนะคะ ผมสวยค่ะ
สวยมากค่ะ
สวย ผมสวย เอ๊ะเหมือนอยู่ช่อง7เลยอะค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะผมนะคะ
อ้า
เอ้ยหน้าสวยด้วยค่ะ
ย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนไปไหนมามันหนีไดนิดนึงอ่ะไดเสียงดังป้าคนนี้ไดผมดัง
วันนี้เหรอคะ วันนี้จะไป ดินเนอร์นิดหน่อยอะค่ะ
มีดินเนอร์ไม่ต้องถอยมาใกล้ไปเดี๋ยวเจ๊เองพูดมาเลย
ไปทานข้าวค่ะ
ไปทานข้าวที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอคะ
ไม่มีค่ะ อยากทานข้าวนอกบ้าน
อ๋อ แล้วตอนนี้ status สถานะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะสถานะก็โสดอะค่ะ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรส่วนมากคนสวยจะไม่ค่อยมีแฟนเนาะ
ค่ะก็ไม่ซีเรียสนะคะ
ใช่ ก็ตอนนี้ผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ก็มีเซ็นศิลป์สู่วิญญาณค่ะ แล้วก็มีพิธีกรนะคะ
งานพิธีกรด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
มีคนบอกไหมว่าเปิ้ลสวยขึ้นมาก วันนั้นลูกค้าชมใน Socialcam
จริงเหรอคะ
ค่ะฝาก
ก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะก็สวยได้ก็เพราะฟีนิกซ์นี่แหละค่ะ
แต่คนดู <laughs> แต่คน follow Phoenix แค่ 10 คน
ฟีนิกซ์
<laughs> พูดเล่นค่ะ
ค่ะ
ส่องดูนิดนึงนิดนึงเอาไว้ก่อน ส่องนิดนึงค่ะ
ไม่ต้องเห็นรองเท้าได้ไหมคะนี่มันรองเท้าแตะ
กิจการร้านนวดเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้กิจการร้านนวดก็ดีมากค่ะ มีคนมานวดเยอะแยะมากมาย ได้ผลตอบรับดียังไงก็ถ้าเกิดว่างเรียนเชิญนะคะ ที่พาราดีสปาแอนด์มาสซาจที่ RCA ค่ะ
มีผู้ชายนวดไหมเดี๋ยวพี่จะไป
มีค่ะ มีผู้ชาย
ไม่ใช่แก่นะ ขอเด็กๆนะใสๆ
แก่เวอร์
<laughs>
ถ้าพี่แจ็คไปเดี๋ยวนวดให้เอง
ไม่เอาไม่เอาผู้หญิงไม่เคยนวดให้พี่เลย มันจะกระจี
<laughs> ได้ค่ะ
ขอขอบคุณมากค่ะฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ